บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสามผลลัพธ์จากการหลงป่าของติงห้าวอ ติงห้าวอส่ายหัว นั่นก็เป็นเรื่องจริงอยู่ที่ทั่วทั้งหัวเมืองเหมันต่างก็ตื่นตัวกับเรื่องนี้ เห็นได้ชัดจากการที่ผู้อาวุโสของสำนักได้เรียกตัวข้าไปพบในวันพรุ่งนี้ คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับมู่เทียนหยางหรือซ่งเคอที่ข้าได้กำจัดไป เรื่องนี้คงไม่จบลงง่ายๆเด็กหนุ่มค่อยๆเดินกลับไปยังลานหมายเลขแปดท่ามกลางแสงจันทร์กระจ่าง ในขณะที่อ่านบันทึกที่หลี่หลานมอบให้ไปด้วย มู่เทียนหยางถูกทิ้งตั้งแต่ยังแบบเบาะ และได้รับการอุปการะจากอดีตเจ้าสำนักแห่งสันติ ตัวเขานั้นมีพรสวรรค์ยากจะหาใครเทียบ และเก่งกาจชนิดหากตัวจับยากในรอบหลายพันปีเขานั้นฝึกฝนวิชาคัมภีร์นฤพานอแห่งสันติที่นับเป็นวิชาชั้นสูง และสามารถบรรลุขั้นหนึ่งได้ภายในปีแรกที่ฝึกฝน ก่อนจะบรรลุขั้นต่อมาได้ภายในปีถัดไป ต่อมาเขาได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้ถูกคัดเลือกตำแหน่งเจ้าสำนักของสำนักแห่งสันติเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปี เขานั้นเป็นผู้ที่สามารถฝึกฝนวิชาได้เร็วที่สุดเท่าที่สำนักแห่งสันติเคยมีมา เขาเป็นผู้อายุน้อยที่สุดที่นับว่าเป็นผู้มีความสามารถโดยกำเนิดในประวัติศาสตร์แห่งหัวเมืองเหมัน สายเลือดของเขายังคงเป็นปริศนา แต่ว่ากันว่าเขานั้นเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดของสายเลือดที่แข็งแกร่งและหายากยิ่ง เขาได้ชื่อว่าเป็นจอมยุทธรุ่นเยาว์ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากที่สุดจากทั้ง สามสิบหก มณฑลแห่งเขตรกร้างทางเหนือและเป็นหนึ่งในสิบยอดอัจฉริยะที่อายุน้อยกว่า สิบสี่ ปีแห่งเขตรกร้างทางเหนืออีกด้วย เขานั้นได้รับการขานชื่อในหมู่ปีศาจทั้งหมดว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจที่อันตรายที่สุดยาวนานไปจนถึง หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า เขาได้ทำการสังหารจอมพลปีศาจไปบางส่วนเมื่ออายุ สิบสาม ปีและอาศัยอยู่ในป่าเป็นเวลาครึ่งปี ซึ่งเขาก็ได้สั่งสมประสบการณ์มากมายจากเวลาครึ่งปีนั้น ขณะที่อ่านบันทึกแต่ละหน้าในที่สุดติงห้าวอก็เข้าใจว่าเขากำลังจะได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ประเภทไหน คู่ต่อสู้ของเด็กหนุ่มนั้นทรงพลังและมีอำนาจที่แข็งแกร่งราวสวรรค์ประทาน แต่อันที่จริงก็คาดคิดไว้อยู่แล้ว นั่นจึงทำให้เขาไม่ได้ตระหนกจนเกินไปนัก เพราะตัวเขาเองก็พอจะมั่นใจในวิถีดาบและกระบี่เทวะอยู่พอตัวเหมือนกัน ช่วงเวลาสามปีถือเป็นเวลาที่เหลือเฟือนัก ข้าจะต้องเอาชนะอัจฉริยะผู้นี้ และทำลายอคติที่บดบังสายตาทุกคนให้เป็นชิ้นๆ คอยดูเถอะข้าจะทำให้ทุกคนตกตะลึงเป็นขวัญตา ฮ่าฮ่า ติงห้าวอดูจะมั่นใจเสียเต็มประดา เขาวางบันทึกนั้นไว้และตรงเข้าไปนั่งลงบนฟูกในห้องนั่งเล่นตามปกติและเริ่มฝึกฝน เด็กหนุ่มนั้นพัฒนาไปอย่างมากภายในเวลาหกวันที่ผจญชีวิตอยู่ในพงไพร เขาได้ฝึกกระบวนท่าเยียนอันถือเป็นหนึ่งในสี่กระบวนท่าของวิชากลวิธีเยียนเทาหมี่หลีจนช่ำชอง อีกทั้งยังฝึกวิชาเหมันอัคคีหวนคืนกายทองจนบรรลุขั้นผิวกายทอง และกำลังเริ่มต้นฝึกฝนขั้นที่สองหรือขั้นกล้ามเนื้อกายทองนอกจากนี้กระบวนท่าแรกอย่างราชันมังกรจำแลงกายจากทั้งเก้ากระบวนท่าของเพลงกระบี่ราชันมังกรวารีเขาก็ฝึกฝนจนบรรลุและช่ำชองแล้ว ตอนนี้เขาก็กำลังฝึกฝนกระบวนที่สองนามว่าราชันมังกรพันคมอยู่ และหลังจากการต่อสู้กับปีศาจจอพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเด็กหนุ่มในรูปแบบของเหลวสีขาวก็ได้ถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้ร่างกายเขารู้สึกร้อนรุ่มแปลกๆเช่นเดียวกับการหมุนเวียนภายในกายที่แสดงให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนทุกอนูกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายและเมื่อนำมาผสานรวมกับวิชาเหมันอัคคีหวนคืนกายทอง พลังของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างคาดไม่ถึง ในตอนนี้เด็กหนุ่มสามารถยกของหนักกว่า แปดพัน จินได้โดยไม่ต้องใช้พลังลมปราณเสียด้วยซ้ำ ด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถเอาชนะขั้นผู้ฝึกยุทธห้าจุดลมปราณได้อย่างขาดลอย และนี่เองก็เป็นเหตุผลที่ต้วนเทียนหลี่แพ้ให้เขาอย่างราบคาบเมื่อตอนกลางวัน หลังจากการฝึกหนักในป่าดงพงไพร ในตอนนี้จุดจี้เจยอ จุดชีพจรที่สี่ในเส้นเหรินตรงจุดตันเถียนกลางของข้าก็ได้ถูกเปิดออกอย่างสมบูรณ์แล้ว นอกจากนี้ปราณเพลิงเองก็ได้เข้าสู่ขั้นผู้ฝึกยุทธสี่จุดลมปราณแล้วเช่นกัน อื้มตอนนี้ทั้งปราณกระบี่และปราณดาบของข้าต่างก็เข้าสู่ขั้นผู้ฝึกยุทธสี่จุดลมปราณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติงห้าวอกล่าวพึมพำกับตนเองในขณะที่ค่อยๆคลี่อุ้งมือขวาออกพร้อมเปลวเพลิงที่ปรากฏอยู่ในฝ่ามือของเขาที่ค่อยๆพุ่งสูงและแผ่ขยายขึ้นกลายเป็นกองไฟขนาดเท่ากำปั้น มันคือเปลวเพลิงอาคม ทว่าทั้งๆที่เป็นเปลวเพลิงที่ทรงพลังแท้ๆหากแต่มันกลับไม่ได้ปล่อยกระแสความร้อนใดๆออกมาเลย แม้จะเข้าไปใกล้เพียงใดก็ยังไม่รู้สึกถึงความร้อนแม้แต่น้อย แต่หากเมื่อใดที่ได้สัมผัสกับเปลวไฟนี้ แม้แต่เหล็กกล้าก็ต้องหลอมละลายกลายเป็นของเหลวในทันตา ด้วยการพัฒนาระดับขั้นลมปราณของจุดตันเถียนกลางในบริเวณอกของติงห้าวอ จุดชีพจรและเส้นลมปราณจึงได้ถูกทะลวงและหลอมรวมเป็นพลังปราณทีละชั้น ทำให้พลังของเปลวเพลิงอาคมค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตามที่เทพดาบกล่าวไว้หากหนึ่งร้อยแปดจุดชีพจรในเส้นเหรินถูกเปิดออกหมดเมื่อใด ก็สามารถสร้างเปลวเพลิงอาคมที่สามารถหลอมละลายทุกสรรพสิ่งบนโลกได้ แม้แต่ผู้ที่ทรงพลังที่สุดก็อาจถูกเผาเป็นเถ้าถ่านได้ในพริบตาเดียว เทพกระบี่เรามาหลอมแหวนเก็บของกันเลยเถอะ ติงห้าวอกล่าวกับเทพกระบี่ในใจก่อนที่จะเริ่มร่ายจารึกของตน สุดท้ายแล้วแม้ว่าการเป็นจอมยุทธจะนับว่าเป็นสถานะที่สูงศักดิ์แต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับช่างฝีมือและหมอโอสถ เพราะล้วนเป็นความสามารถที่หาตัวจับได้ยาก ช่างฝีมือนั้นสามารถสลักคำจารึกและร่ายอาคมให้แก่อาวุธได้ ในขณะที่หมอโอสถสามารถผลิตโอสถวิญญาณเพื่อใช้ในการต่อสู้ เรียกได้ว่าพวกเขานั้นเป็นเสมือนอวัยวะสำคัญของจอมยุทธทั้งหลายก็ว่าได้ อาวุธที่ผ่านการจารึกและบรรดาโอสถวิญญาณที่พิเศษยิ่ง ต่อให้ผู้ถือครองเป็นคนธรรมดาหากแต่ถ้าใช้มันดีมันดีคนผู้นั้นก็สามารถกลายเป็นสุดยอดฝีมือได้ในพริบตาเดียว และก็เพราะแบบนี้เองที่ทำให้ในบรรดาสำนักขนาดใหญ่ต่างๆหรือภายในสำนักพินิจกระบี่เองก็ล้วนแล้วแต่มีหอเฉพาะทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นหอตีอาวุธหรือหอสมุนไพรอันเป็นสถานที่สำหรับช่างฝีมือและหมอโอสถในการฝึกฝนทักษะความสามารถ มันเป็นหนึ่งสถานที่สำคัญของสำนักที่มีไว้เพื่อการพัฒนาความแข็งแกร่งและศักยภาพภายในสำนักเอง หากติงห้าวอต้องการที่จะเอาชนะมู่เทียนหยางจริงๆเขาก็ต้องเตรียมการอย่างดีและรอบด้าน การฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และทักษะอันรอบด้านต่างๆเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน เพราะเขาสามารถให้อาวุธอาคมและโอสถต่างๆเพื่อเพิ่มศักยภาพของตนเองได้ในตอนนี้เทพชราทั้งสองท่านก็อยู่ที่นี่แล้วดังนั้นเด็กหนุ่มจึงตั้งใจจะพัฒนาทักษะที่ตนเองยังขาดตกบกพร่องอยู่ ฮ่าฮ่าไอ้หนูติงจะเริ่มแล้วงั้นหรือข้าได้วิธีใหม่ในการปรับแต่งอาวุธมาแล้ว มันเรียกว่าหลักเก้าขั้นหลอมพลังปราณ สำหรับความแข็งแกร่งของเจ้าในระดับเท่านี้ เจ้าสามารถเริ่มเรียนรู้วิธีใหม่นี้ได้เลย ดูสินี่แหละคือหัวใจและแก่นแท้ของหลักขั้นที่เก้า เสียงของเทพกระบี่ดังก้องไปทั้งหัวของติงห้าวอ อาคมชุดใหญ่ที่ทรงพลังนี้ถูกฝังเข้าไปในความทรงจำของติงห้าวออย่างแน่นหนา เด็กหนุ่มหลับตาครุ่นคิดอยู่เกือบหนึ่งก้านธูปก่อนจะลืมตาขึ้น และเมื่อดวงตาของเขาเบิกออกในที่สุดเขาก็ได้เข้าใจบางสิ่งในจารึกอาคมนั้น ภายใต้การนำทางของเทพกระบี่ติงห้าวอก็กำลังนั่งขัดสมาธิและกางมือทั้งสองออกข้างกายจนเกิดเปลวไฟกองเล็กๆจากพลังลมปราณเพลิงที่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นและช่วยเขาในการฝึกฝนกับเปลวไฟ ในบรรดาความสามารถทั้งหลายที่ช่างฝีมือจารึกอาคมควรมี เด็กหนุ่มนั้นถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในด้านการจัดการวิชาและสิ่งต่างๆรอบตัว บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่าทางพิเศษเฉพาะตัวอันไม่มีผู้ใดเทียมทาน แม้จะสามารถควบคุมเปลวเพลิงได้แล้ว แต่ขั้นที่ต่ำที่สุดของหลักเก้าขั้นหลอมพลังปราณคือการควบคุมเปลวเพลิงให้ได้ทั้งเจ็ดสิบสองรูปแบบซึ่งประกอบไปด้วยเพลิงเล็กเพลิงยักษาเพลิงเฉื่อยชาเพลิงแห่งหยินเพลิงสลายเพลิงแห่งหยางเพลิงกำเนิดเพลิงหทัยเพลิงโชติช่วงเพลิงมอดไม่เพลิงเชิงเพลิงเจี้ยงอเพลิงซี่และเพลิงโล่วน ซึ่งเพลิงเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นประเภทของเปลวเพลิงที่มีความซับซ้อนและต้องนำมาผสานเข้าด้วยกันเพื่อการเสริมแกร่งให้แก่อาวุธ การควบคุมเปลวเพลิงทั้งเจ็ดสิบสองรูปแบบนั้นเป็นกระบวนการที่ยืดเยื้อและเสียเวลาอย่างยิ่ง แม้กระทั่งสำหรับช่างฝีมือที่มีความเชี่ยวชาญในการจารึกอาคมเองก็ตามที แต่อย่างไรก็ตามท่านเทพทั้งสองในหัวของติงห้าวอนั้นต่างก็เป็นสุดยอดในแต่ละศาสตร์อย่างถ่องแท้ และหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในถ้ำ ร่างกายของเด็กหนุ่มก็กลับกลายเป็นสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยเหตุนี้เขาจึงใช้เวลาเพียงชั่วสามก้านธูปเท่านั้นในการทำความเข้าใจการก่อร่างของเปลวเพลิงทั้งเจ็ดสิบสองรูปแบบได้อย่างละเอียดซึ่งก็นับว่าไวกว่าคนทั่วไปถึงหนึ่งร้อยเท่า ข้าเริ่มฝึกขั้นต่อไปได้หรือยัง รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนเรียวปากของติงห้าวอ ฝ่ามือของเด็กหนุ่มกางออกอย่างช้าๆและดูนุ่มนวลราวกับมือของนักเล่นกล ก่อนที่การขยับเรียวนิ้วเบาๆจะก่อให้เกิดเปลวเพลิงเล็กๆในรูปแบบแตกต่างกันบนปลายนิ้วแต่ละนิ้วของเขา ติงห้าวอได้เพ่งจิตเพื่อเข้าควบคุมเปลวไฟกองเล็กๆบนนิ้วทั้งสิบเหล่านี้ให้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยและผสานรวมเข้าด้วยกันเป็นเจ็ดสิบสองรูปแบบ หากช่างฝีมือมาเห็นเข้าคงจะได้หวีดร้องด้วยความตกตะลึงเป็นแน่ แม้แต่ในการฝึกจารึกอาคมก็ยังมีขั้นง่ายและยากเช่นเดียวกับการฝึกฝนวิทยายุทธ ทว่าการจารึกอาคมนั้นต้องอาศัยคุณสมบัติเฉพาะตัวหลายอย่าง นี่จึงเป็นเหตุที่ช่างฝีมือนั้นมีจำนวนไม่มากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกฝนของช่างฝีมือที่ต้องอาศัยความรู้พื้นฐานมากมายและเสียเวลาในการฝึกฝนที่ยาวนาน ช่างฝีมือระดับสององค์อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้แม้แต่น้อยเมื่อปะทะกับจอมยุทธทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามหากได้บรรลุจุดสูงสุดแห่งเส้นทางสู่การเป็นสุดยอดด้านการจารึกอาคม ซึ่งก็คือการเป็นช่างฝีมือระดับ สิบสอง นั้นพวกเขาต่างก็มีความแข็งแกร่งเกินเทียมทาน ทั้งยังสามารถปรับแต่งร่ายอาคมให้แก่อาวุธมากมายที่อาจเรียกได้ว่าต่อกรได้แม้กระทั่งเทพและปีศาจ บรรดาสุดยอดช่างฝีมือส่วนมากนั้นมักจะเริ่มฝึกฝนในช่วงอายุ ยี่สิบ ในช่วงแรกขององค์การฝึกในช่วงอายุเท่านี้ พวกเขามักจะฝึกฝนจนสามารถควบคุมเปลวเพลิงได้สิบดวงในเวลาเดียวกัน พลังการควบคุมเปลวเพลิงเช่นนี้มักจะเป็นพลังที่เทียบเท่ากับช่างฝีมือขั้นที่หนึ่ง แต่ติงห้าวอนั้นมีอายุเพียงสิบสี่ปี และด้วยอายุเพียงเท่านี้เขากลับสามารถฝึกฝนจนมาถึงจุดเดียวกับช่างฝีมือจารึกอาคมระดับหนึ่งได้แล้วงั้นหรือ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งสำนักตกตะลึง และอาจนับได้ว่าเป็นการท้าทายบรรดาสุดยอดช่างฝีมืออาวุโสในหอตีอาวุธ ไอ้หมอนี่มันประหลาดสิ้นดีนี่เจ้าฝึกเร็วกว่าข้าได้ยังไงเนี่ยข้าละอยากจะเอาหัวโขกกำแพงกับความสามารถของไอ้เจ้าเด็กนี่เสียจริง แม้แต่เทพกระบี่ก็ยังตกตะลึงกับความสามารถของติงห้าวอ น้ำเสียงของเขานั้นแทบไม่สามารถซ่อนความชื่นชมกึ่งริษยาน้อยๆนั้นได้เลย ในที่สุดเทพดาบก็ถือโอกาสพูดแทรกขึ้นมาพร้อมกับกลั้วหัวเราะ ในที่สุดก็ยอมรับแล้วสินะว่าเจ้ามันห่วย ฮ่าฮ่าเอาเลยสิข้าอยากเห็นเจ้าเอาหัวโขกกำแพงเต็มที เผื่อว่าเจ้าโขกหัวเข้าหลายๆครั้งมันอาจทำให้เจ้าเป็นผู้เป็นคนกับเขาขึ้นมาได้บ้าง เทพกระบี่และติงห้าวอถึงกับพูดไม่ออก เอาละพอก่อนตอนนี้ข้าจะสอนเจ้าถึงวิธีร่ายอาคมสร้างแหวนเก็บของด้วยสิ่งที่เจ้ามี เสียงของเทพกระบี่เคร่งขรึมขึ้นหลังจากการพูดคุยกับเทพดาบ ในขั้นแรกเจ้าจะต้องใช้เพลิงเฉื่อยชาเพลิงแห่งหยินและเพลิงสลายหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนทุกช่วงหนึ่งลมหายใจ หลังจากนั้นจึงค่อยๆขจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากศิลาไร้พรมแดน ติงห้าวอพยักหน้าพร้อมยื่นฝ่ามือออกไปข้างหน้าศิลาไร้พรมแดนขนาดเท่ากำปั้นนั่นลอยเคว้งอยู่ในอากาศด้วยอำนาจจากพลังที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าจากนั้นมือและนิ้วของเขาก็พลันเปลี่ยนท่าทางอย่างรวดเร็วทำให้ดูละไม้คล้ายดอกบัวคลี่บานออกอย่างสวยงาม และนี่คือกระบวนการอ่อนผัน หนึ่งในขั้นตอนที่ใช้ควบคุมเปลวเพลิงและถูกอธิบายไว้ในหลักเก้าขั้นหลอมลมปราณ มันสามารถควบคุมเปลวเพลิงที่มีระดับไม่รุนแรงได้ทุกชนิด เหตุที่เรียกมันว่ากระบวนอ่อนผันก็ด้วยท่าทีการเคลื่อนไหวอันนุ่มนวลของมันที่ดูราวกับการค่อยๆสวมกอดอย่างอ่อนโยนของคู่รักซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนท่าขจัดสิ่งแปลกปลอมและกระบวนท่าขั้นพื้นฐานของกระบวนสัญญาในการควบคุมเพลิงเพื่อชำระล้าง ด้วยการใช้กระบวนสัญญาของติงห้าวอกลุ่มของเปลวไฟหลากสีสันก็ค่อยๆสลับผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างต่อเนื่องในขณะที่ศิลาไร้พรมแดนถูกความร้อนแผดเผาทีละน้อย แสงจันนวลส่องเข้ามาทางหน้าต่างอย่างเยือกเย็น เวลาค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆ เช่นเดียวกับเปลวไฟที่แผดเผาศิลาไร้พรมแดนอย่างต่อเนื่องจนทำให้ผิวรอบนอกของมันค่อยๆหลอมละลายกลายเป็นของเหลวและลอกร่อนออกมาในขณะที่ก่อนศิลานั่นค่อยๆมีขนาดเล็กลง ติงห้าวอนั้นดูจะเริ่มคุ้นชินกับการฝึกฝนลักษณะนี้มากขึ้นเรื่อยๆ นิ้วเรียวทั้งสิบกางออกเฉกเช่นเดียวกับเปลวไฟที่เคลื่อนไหวร่ายรำอยู่บนนิ้วทั้งสิบราวกับผู้จิ๋วตัวเล็กๆที่กำลังเต้นรำให้ความรู้สึกสวยงามยากเกินบรรยายพร้อมด้วยเงาเล็กๆที่ทอดลงมาบนฝ่ามือ เวลาผ่านไปไม่นานในที่สุดติงห้าวอก็เริ่มเหงื่อออก เป็นการฝึกฝนที่ใช้พลังงานมากเลยทีเดียว หลังจากเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วยามในที่สุดศิลาขนาดเท่ากำปั้นก็หดเล็กลงเหลือเพียงขนาดหนึ่งในสิบของขนาดเดิมเช่นเดียวกับสีสันของมันที่เปลี่ยนไปจากสีเงินซีดๆกลายเป็นสีเงินสว่างแวววับไม่ต่างจากอัญมณี และในที่สุดการชำระล้างก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ในที่สุดเราก็มาถึงขั้นตอนการร่ายอาคมของจริงจนได้สินะ กระบวนสัญญานั้นต้องเปลี่ยนไปเป็นกระบวนร่าง ข้าอยากให้เจ้านึกภาพวงแหวนที่ชอบไว้ในใจ จากนั้นข้าอยากให้เจ้าควบคุมเปลวไฟและลมปราณภายในตัวเองให้เปลี่ยนรูปร่างของศิลานี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเจ้าจะพอใจแต่กระบวนนี้อาจจะต้องอาศัยเพลิงลมปราณและพลังใจเยอะสักหน่อยข้าขอแนะนำให้เจ้าไปพักผ่อนให้พอเสียก่อน หรือไม่ก็ใช้หินแร่ผลึกเพื่อดึงพลังมาให้ตัวเองตอนนี้เลย เสียงของเทพกระบี่ดังก้องอยู่ในหัวของเด็กหนุ่ม ติงห้าวอที่ได้ยินแบบนั้นจึงใช้มืออีกข้างที่ยังว่างค่อยๆหยิบกล่องหินแร่ผลึกออกมาและเริ่มใช้พลังลมปราณจากมันทันที ในขณะที่มืออีกข้างยังคงควบคุมเปลวไฟอยู่ด้วยกระบวนอ่อนผัน ทันใดนั้นเองคลื่นแห่งพลังลมปราณก็พลันหลั่งไหลออกมาจากหินแร่ผลึกก่อนจะซึมซาบเข้าไปในร่างของติงห้าวอเข้าไปเสริมกับพลังลมปราณที่มีอยู่ ติงห้าวอหลับตาและนึกภาพวงแหวนที่ตนเองชอบในหัว ในขณะที่เปลี่ยนการเคลื่อนไหวของมือข้างขวาจากกระบวนอ่อนผันสู่กระบวนร่าง เขาค่อยๆบีบอัดและเปลี่ยนรูปร่างศิลาไร้พรมแดนที่ถูกชำระแล้ว ในขณะที่มือซ้ายยังคงกำหินแร่ผลึกไว้เพื่อซึมซับพลังงานจากมันไปด้วย อะไรกันเนี่ยกระบวนหนึ่งหัตถ์ ทำพร้อมกันสองอย่างเลยงั้นหรือ เทพกระบี่ประหลาดใจ เขาพยายามควบคุมความตกใจของตนเองไม่ให้ส่งผลต่อการฝึกของติงห้าวอ ทั้งๆที่ในใจนั้นตกใจและประหลาดใจจนแทบห้ามไม่ไหว